อัปเดตฟีเจอร์ใหม่จาก TikTok ถ่ายรูปหน้าหลัง ได้แล้วนะทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 ครูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ อยากเรียนรู้การสร้างรายได้ออนไลน์ก็ต้องช่องนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ เรื่องของฟีเจอร์ตัวใหม่ของ TikTok เนี่ยเขาให้เราสามารถถ่ายรูปนะครับหน้าหลังได้คล้ายๆกับ TikTok Now เลยนะครับ ซึ่งเฮ้ยมันน่าสนใจดีนะครับ เพราะว่าเผื่อเราอยากเก็บบรรยากาศให้มีรูปเราด้วย แล้วก็มีรูปบรรยากาศด้วยนะครับ ส่วนวิธีการเล่นจะเล่นยังไง ให้ไปดูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube แล้วฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการ ถ่ายรูปภาพที่เป็นกล้องหน้ากล้องหลังกันนะครับ ว่าทำยังไง ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่คล้ายๆกับ TikTok Now เลยนะครับเพื่อนๆ ให้เราเข้ามาตรงถ่ายรูปใช่ไหม อันนี้เราก็จะทำเป็นข้อความถ่ายรูปหรือว่าทำคลิปวิดีโอใช่ไหม เราก็มาเลือกตรง รูปภาพนะครับเห็นไหมรูปภาพแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้เห็นไหมครับ ข้างบนมันจะมีสี่เหลี่ยมอยู่ครับให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปพอเราคลิกเข้ามาเห็นไหมครับกล้องข้างหน้าเราตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมเป็นมือเราเห็นไหมครับเป็นกล้องที่อยู่ข้างหน้าเรา เราสามารถถ่ายบรรยากาศแล้วให้มีตัวเราได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยดูคลีนขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าเรากดถ้าเราไม่กดเนี่ยหน้าเรามันก็จะดูไม่คลีน แต่ว่าอันนี้ก็ยังเป็นหน้าแบบสดๆอยู่เนาะแล้วก็ตรงนี้ให้เราใส่เสียงเพลงนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนกล้องให้เราตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ในกล้องเล็กทำยังไง ก็ให้เราคลิกที่ตัวกล้องเล็กครับหนึ่งที เห็นไหมครับตัวเราเนี่ยก็จะไปอยู่ในกล้องเล็กเหมือนบางทีเราอาจไปถ่ายบรรยากาศกว้างๆมาใช่ไหมแล้วเราอยากโชว์บรรยากาศแล้วมีเราอยู่ตรงนี้นิดๆนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงกรอบตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆอ่ะออกมาไอ้ตรงกรอบตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถขยับไปซ้ายไปขวาได้เนาะเหมือนของ TikTok เหมือน TikTok Now TikTok Now เนี่ยมันจะขยับซ้ายขยับขวาได้นะครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับเพื่อนๆใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆของเรานะไปเล่นกันไปเล่นกันนะครับติดตามช่องในตุ๊ก Infinity 88 สไลด์ดีมีที่นี่นะครับ